คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ แปด เมษายน ใช้พระวจนะตามการทรงนำ ลูกาบทที่ แปด ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ อุปมานั้นหมายถึงอย่างนี้ เมล็ดพืชหมายถึงพระวจนะของพระเจ้า ที่ตกตามหนทางหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้ว มารมาชิงเอาพระวจนะไปจากใจของเขา เพื่อไม่ให้เขาเชื่อและรับความรอด ที่ตกบนหินหมายถึง คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วก็รับพระวจนะนั้นด้วยความยินดีแต่ไม่มีราก เชื่อได้เพียงชั่วคราว เมื่อถูกทดลองก็หลงไป ที่ตกกลางหนามหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้ว และขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ ความกังวล ทรัพย์สมบัติ และความสนุกสนานของชีวิตนี้ ก็รัดพวกเขาจนทำให้ผลไม่เติบโต
คำอุปมานี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระองค์เต็มเปี่ยมด้วยฤทธิ์อำนาจ แต่จำเป็นต้องปลูกไว้ในใจของเรา และให้งอกงามก่อนที่จะสำแดงฤทธิ์อำนาจอย่างเต็มรูปแบบ เมล็ดพันธุ์คือพระวจนะของพระเจ้า และดินแต่ละประเภท เปรียบเหมือนจิตใจของมนุษย์ทั้งสี่แบบ พระวจนะเป็นเช่นเดิมในทุกสถานการณ์ แต่เกิดผลแตกต่างไปในแต่ละกรณีขึ้นกับสภาพจิตใจของมนุษย์ ไม่เกี่ยวกับพระวจนะแต่อย่างใด พระวจนะอาจไม่ได้ผลกับคนทุกคน เนื่องจากมิใช่ทุกคนที่อนุญาตให้พระวจนะทำงานในใจของเขา ตัวแปรสำคัญในคำอุปมานี้คือ สภาพของจิตใจ พระวจนะนั้นเป็นเช่นเดิมเสมอ ทำงานในทุกดวงใจเสมอกัน ดินดีมิได้เกิดขึ้นได้เอง แต่หากต้องเกิดจากการตระเตรียมอย่างต่อเนื่อง เช่นนี้เอง จึงมีเพียงคนหนึ่งในสี่ประเภท ในคำอุปมาของพระเยซูที่เกิดผลได้ กระบวนการเกิดผลในชีวิตคริสเตียนต้องใช้เวลา ใช้ความภาคเพียร และมานะอุตสาหะอย่างยิ่ง ชีวิตคริสเตียนมิได้เป็นเหมือนการวิ่งร้อยเมตร หากแต่แท้จริงคือการวิ่งมาราธอน การปลูกวัชพืชนั้นเร็ว และง่ายกว่าการปลูกมะเขือเทศหรือข้าวโพดมาก ในคำอุปมาตอนนี้ ผืนดินเป็นเพียงสถานที่สำหรับการเติบโต หากเราเพียงแต่นำพระวจนะใส่เข้ามาในใจของเรา ปกป้องไว้ และยกไว้เหนือสิ่งอื่นใดในชีวิต พระวจนะจะเกิดผลด้วยตนเอง มารซาตานล่อลวงคนจำนวนมากให้หลงเข้าใจว่า พวกเขาไม่มีพรสวรรค์หรือศักยภาพในการเป็นคริสเตียนที่เกิดผล แต่มนุษย์ไม่ใช่ผู้ที่ทำให้เกิดผล พระวจนะของพระเจ้าต่างหาก เมื่อเราปกป้องพระวจนะที่หว่านลงในใจของเรา พระวจนะจะทำในส่วนที่เหลือเอง
พระวจนะของพระเจ้าเต็มเปี่ยมด้วยฤทธิ์อำนาจ ให้เรานำพระวจนะปลูกไว้ในใจของเรา ปกป้องไว้ และยกไว้เหนือสิ่งอื่นใดในชีวิต
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้จิตใจของลูกเป็นเหมือนดินดี ที่เมล็ดพันธุ์แห่งพระวจนะที่ถูกหว่านลงไปในใจของลูก จะเกิดผลดี ขอให้ลูกมุ่งมั่นภาคเพียรในการประพฤติตามพระวจนะ เพื่อลูกจะได้เก็บเกี่ยวเป็นผลดีแห่งชีวิตร้อยเท่าพันเท่า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน